นี่ครับพี่น้องครับเนี่ย บุ้ย สำหรับแปลงข้าวแปลงนี้เนาะ ของพี่น้องเกษตรกรเนาะ มีหญ้าอยู่สองอย่างครับพี่น้องครับนี่ หญ้าอย่างแรกนะครับ ก็คือกกทรายนะครับ หรือว่าผือนานะครับ หรือว่าหญ้าฮังกาเนาะ เบิ่งนี่ครับ แดงจึ่งขึ่งเลยทีเดียวนะครับผม และนอกจากนั้นนะครับ มีสโหนครับผมนี่ สโหนหินหรือว่าสโหนแดงนะครับผมนี่ นี่เต็มพื้นที่เลยนะครับผม ซึ่งแปลงนานี่มีอยู่สองอย่างเท่านั้นครับผม ก็เลยมาสำรวจตรวจสอบนะครับ ให้พี่น้องป้องปายนะครับผมเนี่ยแต่เช้าเลย เพื่อสิได้หาวิธีการนะครับในการแก้ไขเนาะ ซึ่งความสูงของหญ้านี่ก็ประมาณเพียงระดับแอวแล้วครับผมนี่ สำหรับสโหนเนาะ ส่วนผือนานี่ก็คือระดับหัวเข่านะครับ เป็นส่วนหลายนะครับผม เอารายละเอียดต่างๆนะครับผมนี่ของการแก้ไขปัญหาสำหรับหญ้านะครับ ที่อยู่ในแปลงข้าวแปลงนี้นะครับ มีวัชพืชอยู่สองอย่างเท่านั้นนะครับ นั่นก็คือผือนา กกทรายนะครับ หรือว่าหญ้าฮังกานะครับ และก็ต้นสโหนนะครับ เฮาสิมีวิธีการกำจัดจั่งใดนะครับ เราไปที่แฮปปี้การเกษตรของเราได้เลยครับผม เอาครับพี่น้องครับ สำหรับตอนนี้ครับ เรามาอยู่กันที่แฮปปี้การเกษตรนะครับ เฮาสิได้มาเว้าจากันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการกำจัดหญ้านะครับ อย่างที่ผมได้เบิ่งพื้นที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ถือหญ้ามานำนะครับ สองชนิดด้วยกันนะครับ หนึ่งก็คือสโหนหิน สโหนแดงครับพี่น้องครับ นี่ นี่ครับ ป๊าด บักสูงแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ เพียงแอวแล้วครับผม สำหรับสโหนหิน สโหนแดงของเราครับผม อันที่สองนี่ก็คือผือนานะครับ หรือว่ากกทรายนะครับ หรือว่าหญ้าฮังกาครับพี่น้องครับนี่เนาะ บ้านผมเอิ้นเนาะ นี่ก็เพียงระดับเพียงหัวเข่าแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งถ้าแปลงนาของพี่น้องป้องปายนะครับ มีอยู่หญ้าอยู่สองชนิดนี่ครับผม แฮปปี้การเกษตรนะครับผม ขอแนะนำยาที่มีชื่อว่าสามพลังบวกนะครับผม บวกกับดากอนมีนครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งยาสามพลังบวกของเรานะครับ เป็นที่รู้จักของพี่น้องป้องปายเนาะ มีอยู่สามขวดนำกันครับ หนึ่ง โพลีบิสครับ สองคือคาเพอร์ อันที่สามนี่ก็คืออาวอนการ์ดนะครับ สามารถที่จะกำจัดหญ้านะครับ ได้สี่ประเภทด้วยกัน หนึ่งคือประเภทของหญ้าใบแคบ สองประเภทของหญ้าใบกว้างนะครับ สามหญ้าตระกูลกกนะครับ สี่นะครับ หญ้าตระกูลเถา ตระกูลไม้เลื้อยนะครับ ต่างๆเนาะ นี่ก็คือจำพวกของหญ้านะครับ ที่สามพลังบวกสามารถที่จะกำจัดได้นะครับผม ส่วนดราก้อนมีนนะครับผมนี่สามารถสิกำจัดหญ้าได้หลายชนิดอยู่คือกันนะครับผม เบื้องต้นนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ กกทรายผือนานะครับ หรือว่าหญ้าฮังกาเนาะ นี่หญ้าฮังกานี่นะครับ ประการที่ 2 นี่คือผักบุ้งนะครับ แล้วก็ประเภทที่ 3 นี่ก็คือเส้งใบมนนะครับ หรือว่าหญ้าขี้อ้นนะครับ นี่ก็คือตัวยานะครับผมนี่ทั้ง 2 ชุดนะครับ นั่นก็คือสามพลังบวกบวกกับดราก้อนมีน ที่จะสามารถกำจัดหญ้านะครับผมนี่ทั้ง 2 ชนิดนะครับ บ่ว่าสิสโนหินสโนแดงนะครับ รวมไปจนถึงผือนากกทรายนะครับ หรือว่าหญ้าฮังกาของเฮานะ เอา ก็ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับ สำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากสิได้ยานะครับ ทั้ง 2 ชนิดไม่ว่าจะเป็นดราก้อนมีนนะครับ และก็สามพลังบวกของเรานะครับ สามารถสิประสานมาได้เด้อ 0899428684 ครับ 0925164252 นะครับ และก็ 0650495999 นะครับ เอาจังใดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตร พร้อมทีมงานแฮปปี้การเกษตรแชนแนลนะครับ ขออำลาพาจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม นี่ครับ หญ้าสองชนิดในนาข้าวของท่านสามารถกำจัดได้ด้วยสามพลังบวกแล้วก็ดราก้อนมีนครับผม